คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะผลรวมหวยหุ้นนะคะวันที่ยี่สิบหกค่ะเพื่อนๆเด่นศูนย์กับเด่นเก้านะคะเก้าสามเราเข้าห้างเสงเช้าค่ะเพื่อนๆหนึ่งแปดเราเข้านิเคอินะคะเราเข้าแบบตรงๆเลยนะคะนิเคอิบ่ายค่ะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะเข้าจีนเช้าค่ะสี่หนึ่งจีนเช้าเหมือนกันนะคะสองหกค่ะเพื่อนๆห้างเสงบ่ายนะคะต่อไปก็เป็นศูนย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆศูนย์หนึ่งเราเข้ารัสเซียค่ะเข้าหุ้นรัสเซียนะคะไปดูกันอีกค่ะว่าเราเข้าอะไรอีกนะคะสองห้าห้าสองเสียดายมากเลยนะคะสองห้าห้าสองมาเยอะมากมาสิงคโปร์มารัสเซียนะคะมาล่างรัสเซียด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเลขเก้านะคะได้เจ็ดเก้านะคะเกาหลีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้หกเก้านะคะไต้หวันค่ะเราเข้าศูนย์หนึ่งอังกฤษอีกนะคะเข้าตรงๆเลยค่ะศูนย์หนึ่งแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเก้าเราก็จะเด้งเข้าดาวโจนส์อีกนะคะเพื่อนๆดาวโจนส์ออกเก้าหกค่ะแล้วเราก็เข้าบนดาวโจนส์อีกนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลขศูนย์นะคะเราก็จะเข้าศูนย์สี่ค่ะเพื่อนๆเราปังสุดๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนตามรวมหวยหุ้นเมื่อวานนะคะเรามาดูของวันนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้มีเลขสี่ค่ะเลขหนึ่งนะคะเลขหกค่ะเลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขห้านะคะเพื่อนๆเด่นคือเลขเก้านะคะเพื่อนๆกับเลขสองค่ะเลขเก้าก็จะมีเลขเก้าศูนย์นะคะเก้าหนึ่งค่ะเก้าสองนะคะตัวสุดท้ายก็คือเก้าเจ็ดค่ะส่วนเลขสองนะคะเพื่อนๆเลขสองก็จะมีสองศูนย์ค่ะสองหนึ่งนะคะสองสองเลขเบิ้ลค่ะตัวสุดท้ายก็คือสองสี่นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขหนึ่งค่ะ มีหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งหกนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งแปดค่ะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบสามศูนย์ค่ะ สามหกนะคะ สามเก้าค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นเลขเบิ้ลนะคะสี่สี่ค่ะเพื่อนๆ มีเลขเบิ้ลสี่สี่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองสองนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดก็วิ่งเลขเก้ารูดเลขสองนะคะ เน้นๆค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับนะคะ ต้อมเน้นไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้นะคะนำเลขในตารางที่ต้อมเขียนไว้นะคะ ไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ถูกทั้งหวยหุ้น หวยฮานอย หวยมาเล หวยลาวสตาร์นะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย